สุขสบายดีพี่น้องพบพ้อกันตอนเช้ามื้อนี้ หลังจากเมื่อวาน ที่ไปบ้านเบาแก้วมา ไปรำถวาย เจ้าแม่นางแมวโพงป่ามาพี่น้องแล้วก็เฮ็ดให้ ฝนฟ้าก็ตกตกยังบ่หยุดเลยตอนนี้ เมื่อคืนนี่ก็ตากฝนมา เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เนี่ยพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง ตกตั้งแต่จากโมงวัน จากที่ล่ำคอฝนไอ้เจ้าแม่ นาง นางแมว อำมาลาบ เมื่อวาน ผลที่ได้ก็ เกินคาดพี่น้องเอ๋ย คือสิตกไปอีกหลายมื้อคันเบิ่งสภาพแบบนี้ ก็ดีใจน้ำผู้ที่บ่ทันได้กล้าได้บุ้งก็คือสิได้กล้าได้บุ้งเอาพี่น้องบาดนี้ก็ แล้วก็ข้าวหน้าวานผู้ขาก็สิ ได้งอกได้แตกออกมา เย็นสดชื่นจังเลยพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจอำมาลาขอบคุณนางแมวโพงป่าที่ทำให้ฝนตกลงมา <laughs> หรือเป็นย้อนหยังกับ กับบ่ฮู้ดอกพี่น้องที่จริงแกกัน บัดนี้เห็ดฮ้อนก็สิออกมานะคะพี่น้องจากที่บนบานศาลกล่าวที่ให้เห็ดออกมากะ เห็ดก็สิงอกออกมาอีกสิบ่ได้ไป รำถวายนางอีกบอกพี่น้องค่ะได้กินเห็ดแบบนี้ มื้อนี้ตื่นมาก็สิได้มาแหกขี้หูขี้ตาเฮ็ดเวียกอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานนี่ไปแล้วก็กลับมาบ่ได้ สิได้มาเฮ็ดเวียกของเจ้าของอีกแล้วก็จั่งสิลงไปหาเลาะเบิ่ง ข้าวน้ำว่ามันมีน้ำหงน้ำหงอยู่บ่ ฝนตกอยู่เบิดคืน
อย่าพ่อเมื่อฟ้ากำสิวทรงซอเขียวนิน เมโคยายลวงพโยมย้ำเศร้า หน่อยหนึ่งแสงสุดเศร้าแม่โคมือมืดว่าโยผัดปินเปลืองขวัญกว่าไงละออง เอาฟังเสียงป่าแปดห้องดังสนั่นเวหา เมฆลาลวงไฟแกว้งเตนโซแก้ว แสงมาเมียงมองเหลี่ยมลายสีนอแสงอ่อนดูตั้งตาหลากลำแสงเกี่ยวกอมงาม ข้าวหนึ่งลมหอบอุ้มปัดเป่าเอาฝน เลี้ยวเบิ่งทาละไหลลังลงมินย่อย นางสีน้อยกำผ้ามายางสมทงพี่น้องเอ้ยอำมาลาแมวพงเป่าเจ้าเฮ็ดให้ ฝนตกมา มาลาเท่า เก่งอีหลี พี่น้องเออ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  ระนาง หลังจากที่ตกเบิดคืนสอดแจ้งพี่น้องเอ๋ย จะแม่นเย็นจะแม่นซุ่มบาดนี่ เขาก็สิได้ออกมาบาดนี้เขาหน้าบ้านผู้ค้าก็รอดตายแล้วพี่น้องเอ๋ย เฮ็ดฮ้อนก็สิออกมาคันเฮ็ดออกมาได้กินเฮ็ดสิบ่ได้ไปรำถวายแม่นางพงเป่าอีกบ่นะ พงปลา <laughs> โอ้ยสดชื่นจังเลยพี่น้องเอ๋ย แต่มื้อนี้ก็อาจน่าสิตกอีกอยู่ ตกลงมา แช่น้ำในนานี่ให้มัน หงหลายๆ สบายดีพี่น้องสบายดีรอบแรกพบกับเจซีบัดนี้หลังจากที่ อ่า <laughs> คลิปนี้ก็อาจสิมีทั้งเช้าและก็แลงเนาะพี่น้องในคลิปเดียวกันเพราะว่าถ่ายแต่ตอนเช้าแล้วก็สิมาถ่ายยามมื้อแลง นำว่าบรรยากาศยามมื้อเช้าแล้วก็ยามมื้อแลง ฝนตกมาแล้วก็ข้าวเจซีก็ออกแล้วพี่น้องบัดนี้ หลังจากที่ตอนวานไงกลุ่มที่ นั่นก็โผล่ออกมาแล้ว แต่ตอนต่อไปสิเป็นเท่าใดพี่น้อง ค่ะกันฝนตกมาเรื่อยๆเนี่ยก็คือสิ ได้กินได้ยำอยู่ดอกจ้ะ อากาศยามมื้อแลงก็สิประมาณนี้แหละจ้า ของน้องสาวอัน ก็เริ่มออกเลยได้พี่น้องเอ้ย ไถหักข้อวานเลยได้นี่ เริ่มงอกน้ำแล้ว แต่ว่าท่านเห็นปานใดดอก มันกำลังเริ่มงอก ของเจสีออกแล้วออกแล้ว มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไส อยู่แต่บ้าน ฮอดก็บ่ได้ไปส่งอ้ายแก้วซ้ำอ้ายแก้วเพิ่นก็กลับสวรรค์แล้ว อำมาลาก็ อำมาลาบ่ว่าไปส่งคือสิประมาณนี้แหละ เพราะว่าเพิ่นบ้านเดียวกัน เมื่อคืนนี้ก็ตากฝนมาจน สองทุ่มสองทุ่มกว่า หลังจากที่ไปหาเพิ่นแล้วก็ฝนกระหน่ำลงมาแล้วก็บ่ได้กลับเลยพี่น้องเอ้ย เลยเพิ่นลงไปเกี่ยวหญ้าให้งัวนะ ได้แค่นั้น กาของเอื้อยก็โหเขียวล่ะ หาเลือกเบิ่งบักม่วงกันพี่น้อง ยามแลงๆ คลิปนี้ก็อาจสิสับสนแน่บ่ เอ้าคือมีทั้งเช้าทั้งแลง <laughs> คลิปเดียวกันเลยบรรยากาศ ยามมื้อเช้าก็แล้วก็ยามมื้อแลง บักม่วงนี่บ่ได้อัน ฮะ แม่สิบ่ได้สามพอแห้งบ่ซั่น เมื่อยจักลงไปเกี่ยวเฮ็ดหยัง เมื่อยก็ลงไปเกี่ยวมันเฮ็ดหยัง มักม่วงนี่คือบ่ปิดเอาขึ้นไปนะ มันนั่นแหละเด้อนี่ เข้าไปหาปิดเอากันนะ แล้วก็จักอยากลงไปเกี่ยวให้มันเมื่อยเจ้าของให้นะ น้ำน้องกระตกมืดขึ้นสอดแจ้งก็ได้สำนีพี่น้องเอ้ย ยังบ่เต็มหนองเลย ก้นมันแดงเลยเด้อ
โอ้แนวนี้นะซุกไว้บักม่วงต้นนั่นน่ะไปบ่มแล้วเป็นคือในอ่อนเป็นคือในได้บ่แซ่บ
มันเป็นแบบไหนของมัน
ในหน่วยให้บ่ลาดตัวละเล็กกะพวกนี้แซ่บมันคือบ่ว่า
มันพอปิดหรือเปล่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
คิดแล้วแล้วสามหมาก สองหมากยังไงก็หมากเรืองในทุนนี่ ถึงจะห่อเอา
ขึ้นไปบ่มเอาบ่
เดี๋ยวห่อเอาตัวนี้นี่เอาสองหมากนี้
ใช่
ที่ตั้งขวดโลด
ขึ้นไปบ่มเอาพี่น้อง
นั่นหมากหนึ่งเท่านั้นหมากเรืองๆเนี่ย
สายตัวนะ
เออนี่บอลมีสองหมากเรียงกันเอาหมากเนาะ
มันก็เป็นพร้อมกันนะบ่แม่นติ
พ่อมันหัก
เออ ไฟกระดับบัดฝนตกเมื่อคืนเบิดมือบ่เห็นดับมาดับยามค่ำๆยามสิเฮ็ดเวียกนี่โอ้ย ว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ปิดเอาแล้วนะ เอาไปบ่มเลย ตูดแดงใจหอยแล้วเนี่ย เนี่ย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  ดากเฮ็ดจิ้มริมอยู่ เออ อันนี้ก็เอา โอ้ยวางกัน หนักค่าหนักค่า อ้ายเดี๋ยวเซอร์ โทรศัพท์ก็ได้ เอาให้หมดเลยต้นนี้ หมดเลย เนี่ยขึ้นไปบ่มพี่น้องเอ่ย เฮ้ย เออ ฝนกะฮัตตะขาดเม็ดไปวางช่วงบ่ายนี่แหละพี่น้องเอ้ย พูดว่าอามาลาเหียนคาเหียนแน่ <laughs> เป็นยอดหยังมาดิเฮ็ดกะสิโผล่ออกมานะคะ ฝนตกมาหาใหญ่ปานนี้แหละมันนี่ฝนกะสิตกคันมันเอาเอานี่ เห็ดซัมมะปิแล้วก็เห็ดปลวกเห็ดเอียงกะสิออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย คันเห็ดออกมานี่สิบ่ได้เอาแกงเห็ดไปถวายอัน จะแม่แมวโพงเป้าอีกบ่ ภาพบรรยากาศยามแลงก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อซะก่อน คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้แหละจ้า อาจสิว่าเอ้าคลิปเจสีคือมีทั้งเช้าทั้งแลง <laughs> ให้คลิปเดียว ขอจบส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อค่ะ